ก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม ผมจะมาเล่นเกม Rov นะ <coughs> มีคนบอกอยากให้ทำอีกรอบนึงก็จัดไปครับ ก่อนอื่นก็ต้องเข้า Rov ก่อน เข้านานจัด ก็ไม่ได้นานอะไรขนาดนั้นหรอก โอเคเข้ามาแล้ว มี เอ้ย ได้รับตัวละคร กดยังไงวะ อันนี้มันก็ทดลองฮีโร่อวดเพื่อน ยินดีด้วยคุณได้รับฮีโร่ใหม่ โอเค กดออก กดออก ออก โอเค กดก็ไม่โดน อ๋ออ๋อเอ้ย ได้รับอะไรวะ ก็ โอ้ย มันบอกให้ผมเริ่มเล่นเกมเลย งั้นเริ่มเลย วู้ เข้าแล้วก็กด วันนี้ผมจะไม่เล่นเช็คซี่นะ วันนี้ผมจะหาลองเล่นตัวใหม่ดูตัวอื่นๆดู อืมเอาตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ย ตัวนี้ได้วะ ตัวน่ารอ ดูตัวนี้ดี มันคาร์บอย เท่กว่า เอาตัวนี้แหละ เท่กว่าแล้วก็น่าจะโหดกว่าด้วย อันนี้อะไร ดูเลือดอะไร ไม่รู้จัก รอเวลาไป กลับมาก็ยังไม่เข้าเกม โอเคเข้าแล้ว อื <coughs> ม ผมทำอะไรอยู่เนี่ย ไม่รู้แหละ รู้แต่ผมยืนนิ่งอยู่ในตอนนี้ โอเคมาแล้ว ซื้อเกือบรองเท้า เกือบพูดผิดเนี่ย แล้วก็อัพ skill หนึ่ง เดินไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรทำ ถึงละ ตัวนี้เป็นการดูของ อุ๊ย เปิดก่อนได้เปรียบเปล่าวะ นี่ตัวมันโคตรอื่นทุกคนเลือดมันเยอะกว่าผมอีก ดู ดูจากหลอด stack ของมันมีเยอะกว่า อุ้ยแต่ damage เราเยอะกว่านะ ตาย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  อุ้ยมีหิวเลือดอีก ตายตายตายเรียบร้อย เย้ ในสุดก็ฆ่าได้ เคมอน ซื้อดาบ ดาบคาตานะ อันนี้อะไรดอกไม้ อุ้ย โอ้โห ได้เลือดเต็มเลย ดอกไม้น่าจะดีมาก ตีมอนตีมอน ผมก็ไปดูเขาเล่น อาร์ วี มาเยอะก็ พอมีความรู้บ้างนิดนึง อาจจะไม่ได้รู้อะไรเยอะขนาดนั้น ตีป้อมไป ไม่มีใครมากวนผมก็จะตีป้อมนี้ให้แตกเลย คลิปตายก่อนนะ โอเคคลิปมาแล้วเคลียร์ต่อ ผมก็ว่าผมจะดันให้ถึงแบบป้อมใหญ่เลยแล้วผมจึงเปลี่ยนเลนไปเคลียร์เลนอื่น เคลียร์ไปซื้อของ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตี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  อุ้ยเวลสี่แล้ว up skill ulti ulti เป็นไงเอาเป็นแบบนี้ เอ้ยคลิป ตายก่อน หิวเลือด ดอกไม้มายัง ดอกไม้ เฮ้ยดอกไม้มาแล้วเก็บ ว้าเลือดเต็ม ตีมันต่อ
An enemy has been defeated. An enemy
ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรพูด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ต้องนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
An ally has been defeated.
จงสู้อย่างชาญฉลาด
Destroy a tower. You have been defeated. ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีถอย Your team has destroyed a tower.
ศัตรูหายไปแล้ว
An enemy has been defeated.
โอเคเกิดแล้ว ไปต่อ <coughs> ไปเลนกลางเลยพอคนคนเยอะ อุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว ลาดคิวไม่ได้ว่ะเขาเดินเร็วเกินอ้าวยืนนี่มันนี่ก็เสร็จโจรสิครับ แตก
Defeated an enemy.
จอปอมเลนกลางต่อเลยเอ้ย เฮ้ยตัวนี่มันตัวที่ฆ่าเรานี่หว่าโอ้อย่าไปอยู่ใกล้ยิงอย่างแรงเลย นี่นี่หมาหมู สี่หนึ่งไม่ถือว่ารุม ตัวนี้อีกแล้วมันยิงคนแรงเอ้าได้คิวเจวะ ไม่รู้อะ คิดพอละจอบอมจอบอม เรียบร้อย ผมรู้สึกว่าผมจะสะเอือกสะอึกเลย ใช่วะ ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ป้อมแตกละ เดี๋ยว ต้องเจาะเลนตรงนี้อีกแล้วจะไปเจาะเลนเทิงต่อ มีตัวใหม่อีกแล้ว ป้อมยิงอย่างแรง ลาบับลาบับ เชียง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  โอ้ลาไม่ทัน
มันไม่พอหรอกนะ
เดินลงมาเฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อะไรเนี่ย ตัวอะไรวะ ต้องเก็บแล้ว อาจจะเป็นตัวบัฟอะไรก็ได้นะใครจะไปรู้ตีไปก่อน <coughs> ตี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  เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยไปเล่นไปเล่นบนต่อเลย ปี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 เออ ตายเองซะงั้น เอ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่ว่าตอนแรกที่ผมเล่นมัน ปุ่มกด สินค้าแล้วมันอยู่ด้านซ้ายไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวต้องลองลองดูในตั้งค่า เพราะมันมีอยู่นะปรับตั้งเออปรับร้านค้าให้มันปรับซ้ายปรับขวาได้ เดี๋ยวต้องหาก่อน ไหนว่าไหนว่า นี่เปล่าตำแหน่งร้าน ฝั่งซ้ายไหนดูดิเออวันนี้ พอถนัดมือหน่อย เออกระดูกหลังหัก ไปต่อ
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
ฮะ ไปยาวๆครับ เคลียร์คลิปไป อยากทำครอบครัวสปิเกอร์แมนนะแต่ไม่มีไฮเปอร์ น่าเสียดายมาก อืม คลิกก่อนอันนี้แจกสี่ตัว แล้วผมซื้อ เมื่อตอนผมซื้อท็อกซิกมาด้วยประมาณสี่ห้าตัว เดี๋ยวจะเอามาแจกอีก แต่ต้องรอในอนาคตไว้
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
ถ้าถึงร้อย sub แล้วร้อย sub แล้วผมจะพยายามหากอลลี่เอามาแจกให้ได้ ถ้าได้กอลลี่ก็จะไม่เอาไปขายนะจะเอาไปแจก <laughs> เพื่อคนดูทุกคนผมทำได้ ตอนนี้ก็ชนะแล้ววู้ ตอนนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ โอเค ต่อเนื่องเอ้ย ไม่ใช่ทำต่อ อะไรเนี่ย โอเค ทำต่อ โอ้ คลิกซี่ได้ อะไรวะ มันก็เป็นผมได้สิ คาร์บอยมันเทจะตาย ได้นี่อะไรไม่รู้ อันนี้อะไร อุ๊ย น่าจะเป็นตัวละคร ออก เมนูหลัก มันจะอัปเกรดแรงนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะ ก็จะไม่ให้มันเกิน สิบนาทีหรอก จะให้มันอยู่ประมาณเท่านี้แหละ แล้วก็ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไป <coughs> แล้วมุ่งสู่ แล้วผมจะตามบิตเตอร์บีทให้ได้เลย สองร้อยล้านซับ